ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ ก็เออ ผมก็จะมาแบบมาซื้อคอมนะครับผม เนี่ยผมเพิ่งทำงานเสร็จนะครับ ก็ ว่าจะซื้อคอมไว้สัก ไว้เล่นสักตัว ก็ไปผมจะสั่งซื้อใน Lazada นะครับ จะสั่งซื้อราคาที่ถูกที่สุดก็ ก็ไปดูเลยว่าผมจะสั่งซื้ออะไร ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือแบบโดนหลอกกัน ก็เข้าไปดูเลย อ้าวก็สวัสดีครับ ก็เข้ามาในหน้าหลักของผมแล้วนะครับ ก็ เข้าไปกันเลย ผมก็ เตรียมสั่งซื้อไว้แล้วนะครับ ผมจะสั่งซื้อคอม ในราคา ห้าพัน บาท ก็จะมาดูว่า มันแรงจริงหรือเปล่าแบบจะโดนหลอกไหมหรือยังไง ก็เนี่ยกำลังขนส่งนะครับ วันนี้ก็ วันที่ โอ้โห แจ้งเตือน วันนี้วันพฤหัสวันที่สามมิถุนายน ผมสั่งซื้อคอม คอมเล่นเกม คอม gaming ก็ สามารถเล่น จี ที เอ วี ได้ เขารีวิวนะครับ ก็จะมาอ่านสเปคนะครับ เอ่อ ใช้ RAM สี่กิก ผมก็ไม่รู้เรื่องพวกสเปคอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ ผมแค่อยากได้คอม ในสักครั้งในชีวิต คือผม ก็เก็บเงิน <laughs> ผมก็ซื้อแบบถูกๆไว้ก่อน ก็ RAM สี่ ก็ HDD ห้าร้อยกิก CPU GT เจ็ดหนึ่งศูนย์ สองกิก ราคาเริ่มต้นเบาๆ คอมประกอบผ่านการใช้งานสภาพสวย คือคอมมือสองนะครับ ทั้งหมดประกันสามเดือน เปลี่ยนอะไหล่ฟรีทุกรายการ ไอ้ยะ ชุดคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ พี ซี ตั้งโต๊ะ gaming คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ด เมาส์ คือเขาจะแถมมาให้นะครับ ก็จะให้ครบชุดเลยนะครับ ภายใน เอ้ย ไม่ใช่ เขาจะให้ครบชุดในราคา ห้าพัน บาท ก็ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะหลอกไหม ซี พี ยู อี แปด อี แปดศูนย์ศูนย์ ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่า แต่ ผมเคยเห็น รูปสีเขียวเนี่ย Gigatek เจ็ดหนึ่งศูนย์ เนี่ย บอกว่า มันคือ แรงอยู่ครับ เกมออนไลน์ ซี พี ยู clock เก้าร้อยห้าสิบสี่ เฮิร์ตซ์ ใช่ไหม M เฮิร์ตซ์ อื้อหือ อะไรจะลื่นปื๊ดขนาดนั้น ราคาแค่ ห้าพัน เนี่ยนะ ไอ้ยะ รับส่งพัสดุทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ ไอ้ยะ สั่งซื้อบรรจุหีบห่อ จัดส่งถึงบ้าน มาดูรีวิวนะครับ ไม่รู้จะเป็นหน้าม้าหรือเปล่า อืม โอเค โอเค ก็ อื้อหือ โอ้ มี สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยนะครับ ก็ อืม เดี๋ยวไหนๆก็ผมสั่งซื้อไว้แล้ว ถ้าของมาผมจะมารีวิวนะครับ อีกอย่าง ผมยังไม่ได้ซื้อโต๊ะตั้งคอมเลย โอ้โห วันนี้เขาก็บอกว่าจะมาส่งภายในวันที่สี่นะครับ ก็เราๆประมาณวันที่สี่นี่แหละ คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมก็ทำงาน ทำงานยกของเบ็ดเตล็ด <laughs> บอกไว้เผื่อมีใครอยากรู้ <laughs> ก็ดูของต่างๆไว้ก่อน อืม เดี๋ยวไปรับชมตอนได้ของมานะครับ บ๊ายบาย
อ้าวก็นี่นะครับก็ได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมตอนแกะเสร็จเลย เฮ้ยเหนื่อยมาก ตื่นเต้นจนเหนื่อย นี่นะครับ คอมนะครับ แล้วเราจะมาเช็คกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็การติดตั้งคอม เอ่อ เปิดเครื่องมา ราคา ห้าพัน นี่ก็แบบดีนะ ก็ดีนะที่มันแถมมาทั้งชุดแบบเนี้ย ปกติราคาเริ่มต้นมีแต่หมื่นกว่า แต่นี้ห้าพัน โอ้ว้าว แต่จอ จอที่เขาให้มามันเป็นจอ แอล ซี ดี จอไม่ค่อยได้มาตรฐานสักเท่าไหร่ ก็ <coughs> ผมจะค่อยมารีวิวทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นดู บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า